จอดรถตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ฉันจะจอดตรงไหนมันก็เรื่องของฉัน
มันจะทำให้เขาเดือดร้อนนะครับ
แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันนะ
คุณนั่นแหละค่ะที่เป็นคนผิด
แล้วฉันพูดกับเธอเหรอ
มันแกล้งกันชัดๆนี่ค่ะ
ทำงานให้ฉันจนกว่าฉันจะพอใจ
คุณครับ คุณจอดรถตรงนี้ไม่ได้นะครับถ้าคุณจอดตรงเนี้ยมันจะขวางทางหน้าบ้านคนอื่นเขานะครับ
ฉันเป็นเจ้าของบริษัทฉันจะจอดตรงไหนมันก็เรื่องของฉัน
ถ้าเกิดบ้านหลังเนี้ยเขาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมามันจะทำให้เขาเดือดร้อนนะครับ
แกเป็นแค่รปภ.แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันนะ พูดอย่างกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างนั้นแหละ
คือว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะครับคุณจอดตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ
แล้วไงแล้วตอนนี้เนี่ยคนอื่นเขาเดือดร้อนกันหรือยังฮะแกเป็นแค่รปภ.หน้าที่ของแกเนี่ยนู่นคือไปเฝ้ายามหน้าประตูนู่นไม่ใช่มาพูดจาไร้สาระแบบนี้ถ้าแกพูดจาไร้สาระแบบนี้แล้วก็ฉันจะสั่งให้คนเนี่ยไล่แกออก
คุณคะทำไมคุณพูดจาแบบนั้นคะ จริงๆแล้วคุณนั่นแหละค่ะที่เป็นคนผิดจอดรถในที่ห้ามจอดนะคะ
แล้วฉันพูดกับเธอเหรอว่าอะไรด้วยฮะ
คุณรปภ.คะโทรแจ้งเจ้าของตึกดีกว่าค่ะคนแบบเนี้ยถ้าเราพูดมันคงไม่จบหรอกค่ะ
ได้ครับ
เออระวังตัวให้ดีล่ะยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ อ๋อคือฉันสายแล้วค่ะยังไงฉันขอตัวกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เออหลิวมาก็ดีละ นี่คือประธานดาลูกค้ารายใหญ่ของเรา
ผู้หญิงคนที่ฉันเจอเมื่อเช้านี่ คนที่มีปัญหากับฉันใช่ไหม
คุณดาคะนี่เป็นแผนงานของเราที่เราเตรียมไว้ค่ะคุณดาลองดูและตรวจสอบอีกทีนะคะ
ฉันไม่จำเป็นต้องดู ฉันก็พูดได้เลยว่าฉันไม่พอใจกับแผนงานของเธอและทุกหน้าที่ที่เธอทำ ฉันไม่พอใจมากๆ
คุณดาครับ ถ้าคุณดาไม่ถูกใจ ผมเปลี่ยนคนรับผิดชอบคนใหม่ให้ก็ได้นะครับ
ไม่ต้องค่ะฉันต้องการให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำงานให้ฉันจนกว่าฉันจะพอใจ ส่วนคุณออกไปได้แล้วค่ะ
ได้ครับ
และฉันจะบอกสิ่งที่ฉันต้องการให้เธอฟัง จดให้ทันล่ะ ข้อที่หนึ่งฉันต้องการให้พนักงานทุกคนเข้างานให้ตรงเวลาข้อที่สองฉันต้องการให้พนักงานทุกคนให้ความร่วมมือในการทำงานส่วนข้อที่สาม
ค่ะ38ข้อที่คุณดาต้องการค่ะ คุณดาลองตรวจสอบดูนะคะว่าอยากแก้ไขตรงไหนบ้าง
จัดการให้ฉันตามนี้แหละ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ
พอดีเลย ไปจัดการให้ฉันให้เรียบร้อยแล้ววันจันทร์มานำเสนอให้ฉัน
ค่ะ
เลิกงานแล้วเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องเอางานไปทำที่บ้านอยู่ค่ะ
คือว่าผมสั่งอาหารมาให้นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณที่คุณช่วยเหลือผมเมื่อเช้า นี่ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณคะฉันเพิ่งหาอะไรทานไปค่ะยังไงคุณเอาไปทานนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีว่าผมเนี่ยทานเรียบร้อยแล้วทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะลำพังเงินเดือนรปภ.ก็น้อยอยู่แล้ว สงสารจัง อืม อร่อยจังเลยคะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรเหรอคะ
ปลาซาบะครับร้านเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
อืมดูท่าทางน่าจะแพงน่าดูนะคะเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
นี่หลิว เธอว่างมากถึงขั้นมายืนคุยเล่นกับไอ้รปภ.ชั้นต่ำเนี่ยเหรอ ฉันจ้างเธอมาทำงานนะไม่ได้จ้างมายืนคุยเล่นแบบนี้
อันเนี้ยนอกเวลางานแล้วค่ะฉันจะทำอะไรมันก็ได้ทั้งหมดไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ งั้นเหรอ งั้นฉันเปลี่ยนใจละงานที่ฉันสั่งเธอไปเนี่ยขอส่งพรุ่งนี้เช้าวางไว้บนโต๊ะฉันนะ
คือว่าผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมเนี่ยทำให้คุณเดือดร้อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ งานอะฉันก็ต้องทำอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ไม่ผ่าน
คุณดาคะงานเนี้ยฉันตั้งใจทำมากๆเลยนะคะฉันอดหลับอดนอนเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
รายงานพวกนี้เนี่ยไม่ตรงตามที่ฉันต้องการ
แต่เมื่อวานคุณดาบอกฉันเองนี่คะว่าไม่ต้องแก้ไขอะไรฉันก็ทำตามแล้ว แล้ววันเนี้ยคุณดามากลับคำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะคะ
ฉันพูดตอนไหนฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฉันได้อัดคลิปเสียงไว้ค่ะคุณดาอยากให้ฉันเปิดให้ทุกคนในเนี้ย ฟังพร้อมกันอีกครั้งไหมคะ
ก็รอบคอบดีนี่แต่ว่าฉันเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่นี่เธอมีหน้าที่บริการฉันก็แค่นั้น
คุณดาทำแบบเนี้ยมันแกล้งกันชัดๆเลยค่ะ
ถ้างั้นคุณดาครับ ผมขอยกเลิกสัญญาทั้งหมด ผมรู้สึกว่าคุณจะเอาเปรียบพนักงานของผมมากเกินไปแล้วครับ
ฉันได้ข่าวมาว่าบริษัทของคุณเนี่ยโดนชาวต่างชาติยกเลิกมาหลายโครงการแล้วนี่และถ้าโครงการ100 ล้านของฉันยกเลิกไปอีกหนึ่งโครงการแล้วก็บริษัทของคุณก็คง
เงินแค่100 ล้านบาททำไมถึงอวดเก่งหรืออวดรวยขนาดนี้ล่ะครับ
นี่ใครปล่อยให้รปภ.เนี่ยขึ้นมาบนตึกเนี่ยฮะ
คุณคือคุณพงษ์เจ้าของบริษัทนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมอยากจะลงทุนกับคุณครับ เป็นเงิน500 ล้านบาท ในนามบริษัทเวลาดี คุณจะยอมเซ็นสัญญากับผมไหมครับ หวังว่าการที่ผมช่วยเหลือคุณในครั้งเนี้ยจะทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
คุณมาจากบริษัทอสังหาเวลาดีงั้นเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นทายาทรุ่นที่สอง แล้วผมเองครับที่จะมารับตำแหน่งต่อ
คุณพร้อมครับ ผมยินดีที่จะร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณนะครับ
ครับ แล้วผมก็ต้องขอบคุณลูกน้องของคุณที่ช่วยเหลือผมไว้ในครั้งนี้
ส่วนคุณดา ผมว่าคุณกลับไปทบทวนพฤติกรรมของตัวเองก่อน ก่อนที่จะร่วมงานกับคนอื่นนะครับ
คุณคะ คุณรวยขนาดนี้แล้ว ทำไมต้องเป็นรปภด้วยล่ะคะ
สนุกดีนะครับ ได้ทั้งงานแล้วก็ได้ทั้งเงิน ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ น่าเบื่อจะตาย ถึงแม้ว่าผมจะเป็นแค่รปภแต่ผมเนี่ยไม่เคยดูถูกคนอื่นเลยนะครับ เพราะว่าคนที่มีการศึกษาเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
ค่ะ ไม่น่าเลยนะคะ เกือบแล้วเนี่ยเรา